เข้าใจว่าทำไมกตบอกว่าโทรหาแม่ก็ไม่มีประโยชน์ เพชรดีกรีต้องเข้าแล้วนะหอดกันทั้งประเทศเลย เบ้อ
ฝากบอกผลิตภัณฑ์อาหารหมาทุกท่านนะครับ ส่งให้ผมรีวิวได้นะครับ วันนี้ครับ ผมรับรีวิวอาหารหมาครับวันนี้ส่งมาเลยครับ
วันศุกร์ที่เขาทำนายไว้ จบ จบจริงๆ แม่ แม่ โธ่ ตาโบหมดแล้วเนี่ย
ลมถึงการคิดถึงแม่ตัวเองแล้วล่ะ แล้วทั้งที่มีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ความรู้สึกก็คือ
สามจุดหนึ่งอันนั้น โอเค
ฉันเป็นแม่คนนะ ถ้าลูกฉันไม่ได้รับความยุติธรรม ฉันจะสู้เพื่อลูกอย่างเต็มที่ เหมือนอย่างที่ฉันสู้กับเพื่อนลูกของคนอื่น ๆ ที่ผ่านมา นี่คือนิสัยฉัน เงินซื้อฉันไม่ได้
สวัสดีครับ เมื่อกี้ใครดูคำสัมภาษณ์คุณแม่แตงโมในรายการโหนกระแสบ้าง เพชรเชื่อว่าหลายคนคงคิดเหมือนกันว่า ตอนนี้เราอยากกอดแตงโมไว้แน่น ๆ อยากบอกเขาว่าคนไทยทั้งประเทศรักเขา จึงไม่แปลกใจเลยว่าทุกครั้งที่โมนั้นออกสัมภาษณ์รายการต่างๆเนี่ยโมจะบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยมีคุณพ่อเพียงคนเดียว วันนี้มันเป็นคำตอบและจากคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ของเขาทำให้เรารู้ว่าทำไมโมถึงรักพ่อขนาดนั้น แต่อยากบอกแตงโมว่าวันนี้เขาไม่ได้มีแค่คุณพ่อที่รักเขา แต่เขามีคนไทยทั้งประเทศที่รักเขาและอยากโอบกอดเขาไว้
อย่าร้องลูกไม่ร้อง
พี่ปีหนูมืดหมัดมากอีแบบคำนวณแบบเป็นตัวเลขเลยนะเว้ย มันเกินไปป่ะแล้วชีวิตคนอ่ะ เป็นไรอ่ะเขาดูกันทั้งประเทศ
ล่าสุดนะ กูว่ากูควรเลิกดูข่าวแตงโม เลิกติดตามข่าวแตงโมแล้ว เพราะเพื่อนนักข่าวทุกคน ฟาดเพื่อที่จะได้ความยุติธรรมให้แตงโม แต่ดูแม่สิ แม่ฟาด เพราะเงินเยียวยาที่ปอให้
กระติก พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำไม่ดีกับเราในวันนั้นนะ ถึงวันเนี้ย พี่รู้แล้ว ว่าทำไมกระติกไม่โทรหาแม่ ขอโทษ ให้อภัยพี่นะ
กระติกขอโทษนะ ตอนแรกก็กูคิดว่ามึงโกหกทุกคำพูด แต่กูเพิ่งรู้ว่ามึงพูดถูกอยู่คำหนึ่งคำว่าโทรหาแม่ไปก็ไม่มีประโยชน์ โอเค มึงพูดถูก กูเข้าใจ ขอโทษนะ ขอโทษเรื่องเดียวเรื่องอื่นช่างมัน